หลายคนคงคิดว่าอาคารทั้งหลายเนี่ยคงไม่สามารถทำให้เกิดความยั่งยืนได้ แต่จริงๆแล้วมีวิธีการครับ คอร์สนี้มีชื่อว่า คอร์สถอดรหัสเปลี่ยนทุกอาคารเป็นอาคารเพื่อความยั่งยืน Step by Step Guide to Green Building Retrofits ผมศาสตราจารย์ดร.อรรจน์ เศรษฐบุตร ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีส่วนร่วมในการทำให้เกิดความยั่งยืนได้ และวงการอาคารเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างมากเลยครับ ครับงานสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นงานที่มีการก่อสร้างใช้วัสดุก่อสร้างจำนวนมหาศาลนะครับปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างมาก แล้วหลังจากก่อสร้างเสร็จเนี่ยเราก็มีการใช้งานนะครับ operation ใช้น้ำใช้ไฟนะครับก่อให้เกิดขยะก่อให้เกิดน้ำเสียอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งการปล่อยของเสียการเกิดขยะการใช้พลังงานเนี่ยทำให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับทำให้เกิดภาวะโลกร้อนทำให้เกิดอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือทำลายทรัพยากรที่มีอยู่นะครับไม่ว่าเป็นทรัพยากรในธรรมชาติ แล้วก็อันที่เราต้องขุดขึ้นมา ประเทศไทยเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นจุดเป้าหมายของคนต่างชาติที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมาลงทุนก่อสร้างอาคารสร้างโรงงานผลิตของต่างๆรวมทั้งเป็นเรื่องของdestination ทางด้านการท่องเที่ยวนะครับดังนั้นเราต้อนรับชาวต่างชาติจำนวนมาก แล้วก็อาคารสิ่งก่อสร้างที่ตอบรับพวกนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องได้มาตรฐานนานาชาติต่างๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนที่เขาคาดหวังเอาไว้นะครับเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเรื่องของความมีสุขภาวะที่ดีนะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญของภาคอาคารเราที่ต้องปรับตัวให้ทันกับกระแสโลก ครับมีทุกประเภทอาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานออฟฟิศนะครับอาคาร Mixed Use ที่มีทั้งที่พักอาศัยมีโรงแรมแล้วก็พวกห้างสรรพสินค้ารวมทั้งปัจจุบันแล้วก็มีพวกอาคารที่เป็นโรงงานแล้วก็ warehouse ด้วยครับ ข้อจำกัดของอาคารเก่านะครับก็คืออยู่ว่าเก่ามานานแค่ไหนแล้วนะครับแล้วตอนสร้างเนี่ยได้มาตรฐานอะไรที่เกี่ยวกับความยั่งยืนประหยัดพลังงานหรือว่าสุขภาวะที่ดีไหมนะครับเพราะงั้นอาคารเก่าเนี่ยมีข้อจำกัดตรงที่ว่าการที่เราสร้างมาแล้วครั้งแรกเนี่ยการที่จะเข้าไปปรับปรุงหรือ major renovation เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเรามีการใช้สอยอยู่มีคนอยู่เราจะอพยพคนอย่างไรนะครับเพราะงั้นอาคารเก่าเนี่ยก็จะมีความยากขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับว่าเราจะจัดการอย่างไรให้สามารถรันอาคารไปได้ด้วยแล้วก็มีการปรับปรุงไปได้ด้วยในขณะเดียวกันครับ คุณจะได้เรียนรู้องค์ประกอบของอาคารนะครับที่เราจะสามารถเปลี่ยนเป็นอาคารที่มีสุขภาวะที่ดีและเป็นอาคารยั่งยืนได้ คุณจะได้เรียนรู้โอกาสและจุดแข็งของอาคารเดิมที่จะสามารถเปลี่ยนให้เป็นอาคารเพื่อความยั่งยืนและสุขภาวะที่ดีได้ ถ้าคุณมีอาคารเดิมและต้องการเปลี่ยนให้เป็นอาคารที่มีความยั่งยืนและมีสุขภาวะที่ดี คุณก็สามารถเรียนได้จากคอร์สนี้
ถ้าคุณเป็นทีมงานเจ้าของอาคาร หรือเป็นผู้ออกแบบ หรือเป็นผู้เกี่ยวข้องกับการใช้งานอาคารปัจจุบันที่มีอยู่ คอร์สนี้จะทำให้คุณเห็นความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนแปลงอาคารเดิม ให้เป็นอาคารส่งเสริมสุขภาวะ และอาคารเพื่อความยั่งยืน ห้ามพลาดคอร์สนี้ครับ